เลือกสีลิปสติกไง ให้ปังปริเย่ค่ะ ไงคะ มาเล่าประสบการณ์การเลือกสีลิปสติกกันก่อนนะคะ แต่ก่อนเราซื้อลิปสติกเราดูจากอะไรคะ เราดูจาก catalog หรือเราดูจากโปสเตอร์ หรือเราดูจากลิปสติกเป็นแท่งๆที่เขาตั้งไว้ใช่ไหมคะ เอาดูจาก catalog ก่อน ดูจาก catalog เอ๊ะ นางแบบทาสีนี้มันสวยนี่นา เราก็เลือกสีไปเลย ใช่ไหมคะ หรือดูจากโปสเตอร์ที่เขาติดไว้ โอ้สีนี้สวยเราอยากได้สีนี้ใฝ่ฝันไปหาซื้อสีนี้นะคะ หรืออีกวิธีหนึ่งก็คือไปที่ห้างสรรพสินค้า แตะลิปสติกที่เขาตั้งไว้เป็น tester มาทาบนแขนทาบนอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยสีนี้สวยดี เราก็ดูแค่สี แต่เราไม่ได้มาทาบนปาก กลับบ้านเป็นไงคะ เซ็งเลย พอทาแล้วไม่รอดใช่ไหมคะ ทำยังไงก็ไม่รอด ก็ต้องทิ้งไป หรือก็ให้คนอื่นไป ใช่ไหมคะ แต่จริงๆพี่เองก็เคยมีประสบการณ์นั้นเป็นสิบสิบแท่งเลยอ่ะ ให้คนอื่นไปก็เยอะ ประมาณนั้น เอ๊ะทำไมมันไม่สวยเหมือนกับโปสเตอร์ที่เขามีนะ ทำไมไม่สวยแบบดาราคนนั้นดาราคนนี้ ทำไมเป็นอย่างนั้น จนพี่มาพบแนวทางการเลือกสีลิปสติกค่ะ ก็เลยอยากมาเล่าให้ฟังว่าเราจะเลือกสีลิปสติกยังไง ให้ปังปริเย่ นะคะ ทาให้ปังปริเย่กันไปเลยนะคะ เราเริ่มจากผิวขาวก่อน ผิวขาวเนี่ย เป็นผิวที่โชคดีมากเลย เขาเลือกสีอะไรก็ทาได้หมด คนอื่นไม่รอดแต่เขารอดนะ สีชมพูชานมอย่างเงี้ย ยากนะที่จะรอด เขาก็รอดนะ แต่ถ้าเป็นอย่างเราเราไม่รอดนะ เขาเป็นสีผิวที่โชคดีค่ะ ทาสีอะไรก็ได้ แต่แค่ดูว่ามันอ่อนไปไหม ถ้ามันอ่อนไปเขาก็จะดูป่วยๆ แต่ถ้าดูเข้มไปก็จะดูแบบปากลอยเด่นไม่เห็นส่วนอื่นเลย แค่นั้นเอง นะคะ ต่อไป ผิวต่อไปคือผิวขาวเหลือง สีผิวของคนไทยซะส่วนใหญ่ นะคะ สีที่เหมาะกับผิวขาวเหลืองคือ ส้มอิฐหรือชมพูอมน้ำตาลค่ะ สองสีนี้เป็นสีที่เหมาะกับสีผิวเขามาก ทาแล้วสว่างสดใส ทำให้ใบหน้าเขาดูเด่นนะคะ แต่สิ่งที่ควรหลีกเลี่ยงเลยคือสีนูด สีอะไรก็ได้ที่อ่อนๆซีดๆ มันจะทำให้เขาป่วย ดูป่วยไปเลย ดูแย่ไปเลย ทาแล้วไม่รอด ผิวต่อไปนะคะ คือผิว สองสีเป็นยังไงคะผิวสองสี ก็จะขาวก็ไม่ใช่อ่ะจะดำก็ไม่เชิง ก็อยู่กลางๆระหว่างขาวขาวกับดำนะก็ไม่ใช่ดำไม่ใช่คนดำแล้วก็ไม่ใช่คนขาว สีผิวนี้ก็เป็นสีผิวที่โชคดีเช่นเดียวกับผิวขาวค่ะเขาจะทาได้หลายเฉดมากเลย เพียงแต่เขาเลือกที่จะปรับผิวหน้าให้เหมาะกับลิปสติก ถ้าเขาเลือกสีที่เป็นสีอ่อนหวาน สีชมพูหวานแหววเขาก็ต้อง ปรับผิวหน้าก็คือทาหน้าให้มัน ทาแป้งให้มันขาวขึ้นหรืออะไรเงี้ยปรับผิวหน้าเอานะคะหรือถ้าเขาจะเลือกสีที่เป็นคล้ำหน่อย นะคะ เขาก็จะปรับผิวหน้าได้โดยการใช้รองพื้นที่มันสีคล้ำลงมานะคะแต่สีที่เหมาะกับสีผิวที่แท้จริงของเขาคือสีแดงหรือสีส้มแดงค่ะ อันนี้เหมาะมากทาแล้ว ปังปริเย่แน่นอนนะคะ สีต่อไปคือสี ผิวสีคล้ำค่ะ ผิวสีคล้ำเนี่ยข้อจำกัดจะเยอะมากเลยจะตรงข้ามกับผิวสีขาว แต่ก็ไม่ใช่ว่าเลือกไม่ได้นะคะอย่าได้แคร์ค่ะทาได้ค่ะ เลือกทาได้ ในเมื่อเรามีผิวที่โดดเด่นใช่ไหมคะเป็นผิวสีคล้ำเราก็ต้องเลือกลิปสติกที่มันโดดเด่น เช่นกันสีที่มัน โดดเด่นได้แก่สีมะเหมี่ยวสีน้ำตาล สีอะไรก็ได้ที่มันดูเหมือนเจ็บๆนะคะพวกนี้จะทำให้มันก็จะมาปิดปากที่คล้ำๆด้วยจะทำให้สวยโดดเด่น อาจจะเด่นกว่าใครด้วยก็ได้นะคะเพราะว่าสีผิวกับสี ลิปสติกเขาโดดเด่นมาก นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่เป็นตัวอย่างของการเลือกว่า เราเลือกลิปสติกยังไงถึงจะเหมาะ ถึงจะรอดถึงจะปังปริเย่นะคะนอกจากเราเลือกตามสีผิวแล้วจริงแล้วพี่จะแนะนำให้เลือกตามวัยด้วยทำไมถึงพูดว่าเลือกตามวัย เพราะว่า ผิวปากอ่ะก็เช่นเดียวกับผิวหน้าอายุ 20-30 กว่าๆเนี่ย เขาก็ยังดูเต่งตึงร่องมันก็น้อยไม่เหี่ยวพอ 40 บวกอ่ะ มันก็จะมีรอย เหี่ยวย่น บนปากเหมือนกันเพราะฉะนั้นคนอายุ 40 บวกเนี่ย สิ่งที่ต้องคำนึงคือความชุ่มชื้นในการเลือกลิปสติก นะคะแล้วก็เลือกลิปสติกชนิดที่ ถ้าแนะนำเป็นลิปสติกแบบน้ำมันธรรมชาติแบบที่พี่ทำนี่แหละให้ความชุ่มชื้นแล้วก็บำรุงผิวปากด้วยก็เลือกดูแลทั้งสุขภาพปาก แล้วก็ เลือกที่จะใช้สีที่มันถูกต้องด้วย เท่านี้ค่ะ เราก็จะสวยทุกงาน ปังปริเย่ทุกงานนะคะ พี่อ้อยอยากให้ทุกคนมีสุขภาพปากที่ดี เพราะปาก ก็ต้องการการบำรุงเหมือนหน้านี่แหละค่ะ เราก็ควรลดละเลิกสารเคมี หันมาใช้ ธรรมชาติหรือผลิตภัณฑ์ธรรมชาตินะคะ มาเป็นครอบครัวเดียวกันกับพี่อ้อค่ะ ครอบครัวรักธรรมชาติ นะคะ สวยสุขภาพดีไปด้วยกันค่ะ ถ้าเห็นว่าข้อมูลที่พี่อ้อแนะนำในวันนี้ มีประโยชน์นะคะ สำหรับตัวเองด้วยและคนที่เรารักด้วย ช่วยกดไลค์กดแชร์ ไปให้คนที่เรารัก และเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ทำคลิปดีๆ ออกมาอีกเยอะๆ ไม่เพียงแต่ลิปสติกนะคะ ติดตามได้ในคลิปหน้านะคะ วันนี้ขอให้ปังปุริเย่ทุกคนค่ะ บ๊ายบาย